ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในราศีมังกรราศีกุมราศีมีนหรือดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรลัคนาราศีกุมลัคนาราศีมีนในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ก่อนไปรับฟังดวงแนะนำให้เช็คลัคนาและราศีเกิดก่อนว่าท่านเกิดในลัคนาและราศีใดตามตารางและช่วงวันเกิดที่ปรากฏในคลิปเพื่อกำหนดลัคนาและราศีได้ถูกต้อง ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวเดินเป็นวิปริตครบทุกดวงอาจทำให้เกิดทั้งเหตุใหญ่เหตุเล็กและเหตุใกล้น้ำทั้งน่ากลัวน่าหวาดหวั่นจะมีผลอย่างไรในห้าเรื่องสำคัญของแต่ละลัคนาและราศีบ้าง ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรดวงในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินในช่วงนี้หรือว่าไม่ดีไม่แย่ผ่านไปได้ต้องรู้จักประหยัดมัธยัสถ์อดออมกว่านี้อีกนิดนึงส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้จะได้รับแรงกดดันสูงปากเขาก็พูดดีแต่การกระทำคือสุดยอดส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมาถึงเรื่องโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่จะมีโชคจากการงานที่เคยตั้งใจทำส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆส่วนคนที่ยังโสดอยู่จะมีคนเข้ามาแต่ต้องระวังให้ดีจะเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวไม่แนะนำให้รีบมีความรักให้ดูให้ดีก่อน ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมดวงในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินในช่วงนี้ฝืดเคืองมีปัญหามีรายจ่ายเพราะคนที่รักรอบตัวแต่ก็จะผ่านไปได้ ส่วนเรื่องของการงานระวังเรื่องเด็กเส้นเส้นเขาเส้นเราไม่ถูกกันจะนำปัญหามาให้ทำอะไรให้ระมัดระวังส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงให้ดูแลตัวเองให้ดีต่อไปมาถึงเรื่องโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยงดวงส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ให้ระวังคำพูดอาจทำให้เกิดการกระทบกระทั่งพูดดีก็เป็นเรื่องดีพูดไม่ดีจะมีปัญหาใหญ่เข้ามาได้ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ความรักกับการทำงานดูเหมือนจะปังทั้งคู่ให้จัดแจงจัดการให้ดีๆอาจจะมีคนเข้ามาจากสายงาน ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนดวงในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินในช่วงนี้ถือว่าสภาพคล่องดีขึ้นแต่ยังมีรายจ่ายมากอยู่หากกู้ยืมมาต้องจัดแจงเรื่องเงินให้ดีส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้เหน็ดเหนื่อยขาดคนสนับสนุนและ support มีเรื่องเครียดค่อนข้างเยอะมาถึงเรื่องสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หากเป็นโรคหัวใจให้ระวังอาจมีอาการกำเริบระวังเรื่องปวดหลังปวดเอวมาถึงเรื่องโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะถึงขั้นไม่คุยกันถ้ามีปัญหากันลองให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และให้เวลาเป็นเครื่องยืนยันความรักก็จะผ่านไปได้ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ให้ออกไปเที่ยวให้หาเวลาดูแลตัวเองหรือพักผ่อนจะทำให้มีความสุขมากกว่าการมีความรักในช่วงนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ